When all the food's gone and the dirt's filled with trash, is that when they realize you can't eat cash? When all of the water is brown and smells funny, is that when they realize you can't drink money?
Yo,
It's time to wake up, it's time to wake up.
Wake up.
It's time to wake up, it's time to wake up.
Wake up.
It's time to wake up, it's time to wake up. Before mankind and Mother Earth break up. Hello, children. Welcome to the space station. I'm glad you chose our program for your summer vacation. We sent you the history of Earth. I bet you read it, cause instead of goofing off, you're here to get some extra credit. That's good. Education lead to success, while ignorance and hesitation lead to a mess. And yes, I guess I'm speaking of the 21st century. Now manifest your holograms and follow along mentally. As you can see from these primitive videos, humankind.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเต้ LOFT MODIFY ครับ ใส่แมสครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์แย่มากๆครับสำหรับสถานการณ์โควิดในบ้านเรา แต่ว่าเดี๋ยวมาดูฮะผมพามาดูFord Ranger คันเล็กของผมนะครับ ว่าอัปเดตถึงไหนกันแล้วบ้างสำหรับคันนี้ฮะเป็นคันสีน้ำเงินนะครับ ใครเพื่อนๆที่มาที่ร้านก็อาจจะได้เจอได้เห็นกันแล้วนะครับ แต่ว่าใน YouTube ยังไม่เคยได้อัปเดตลงให้ดูว่าเป็นยังไง เปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้างฮะ อัปเกรดอะไรใหม่ไปแล้วบ้างนะครับพอดีวันนี้มีรายการเข้ามาถ่ายทำนะก็เลยถือโอกาสทำคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ โอเค รถจอดอยู่ข้างในห้อง แล้วก็อยู่ด้านหลังเราละ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับ Ford Ranger คันเตี้ยของผมนะครับ คันนี้ วิ่งใช้งานทั่วไปได้สะดวกสบายเลยนะ เพื่อนๆที่ อยากใช้อยากรู้นะครับว่ารถเป็นรถสเปคอะไรนะครับรถสเปคไหน คันนี้เป็น Ford Ranger XL ตัวเตี้ย 4 ประตู เขาผลิตมาขายเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วครับ นะฮะ4 ประตูตัวเตี้ย แต่ ตอนนี้ ทำไมเลิกขายก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตไปเปิดแอร์ก่อน นะครับเปิดแอร์แป๊บหนึ่งนะ ห้องนี้เรา set up ไว้เดี๋ยวจะทำเป็นนะนี่ไง ติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์ม wrap สติกเกอร์นะครับ wrap สติกเกอร์รถยนต์ เปลี่ยนสีกับสีอะไรพวกนี้ฮะติดฟิล์ม นานๆจะ ตอนนี้ เกือบได้ run แล้วฮะสำหรับงานติดฟิล์มทำไมแอร์ไม่ติดโอเคติดละ ไลฟ์กันแบบ real ๆเลยฮะทำคลิปกันแบบ real ๆเลยนะ แบบสดๆเลย นี่ฮะ บรรยากาศข้างในเมื่อกี้เห็นด้านข้างเดี๋ยวให้ชมด้านข้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจผมพูดถึงสเปครถอยู่ ผมพูดถึงสเปครถอยู่ก็คือเป็นตัว XL ตัวสตาร์ทเริ่มต้นนะครับแต่ว่าเป็น4ประตู เอาจับมาทำแบบนี้ฮะสวยงามมาก เครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ manual นะครับเครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ manual ใส่ชุด part รอบคันนะครับแล้วก็มีล้อมียางมีช่วงล่าง มีท่อนะครับมีพวกไฟแต่งต่างๆนะฮะภายในก็มีเบาะ ชุดเครื่องเสียงเครื่องเล่นอะไรพวกนี้ครบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันผมเอาให้ดูมุมนี้ก่อนว่าเป็นยังไงครับสำหรับด้านข้างนะฮะ นี่ด้านข้าง โอเคไปดูกันครับ เนี่ยด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ ฝากระโปรงครับเป็นไฟเบอร์ทั้งบานนะขึ้นใหม่เลยนะครับฝากระโปรงขึ้นใหม่เลยครับไฟหน้าเป็นของ F Sport ครับขออนุญาตเดี๋ยวผมพาผมไปเปิดไฟหรี่แป๊บนึง นะครับ โอเคติดละ นี่ครับไฟหน้า Mustang นะครับ ไฟหน้า Mustang นี่ ชุดฝากระโปรงหน้านะครับขึ้นใหม่เป็นไฟเบอร์เลยนะฮะแล้วก็มีลิ้นล่างที่ขึ้นเนี่ยฮะลิ้นล่างก็จะเป็นอย่างนี้ ชายล่าง ประมาณนี้ ชุดโป่งนะครับมี4ชิ้นชุดโป่งมี4ชิ้นก็คือชิ้นหน้า1คู่ชิ้นหลัง1คู่นะครับ นี่ครับงานโป่งก็จะเป็น แปะเข้าไปกับแก้มเดิมนะฮะน็อตที่เห็นอยู่ว่าเป็นน็อตหมุดอย่างเงี้ยไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ คือใช้เป็นกาว 3M นะเราเล็งเห็นว่าถ้าเจาะเนี่ยแก้มจะเสีย เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ กับสภาพเดิมได้ง่ายก็เลยใช้เป็นเทปกาวติดเอาครับแต่แล้วก็ยิงซิลิโคน นะครับยิงซิลิโคนแค่นี้เองนะครับเนี่ยแค่ปิดไม่อยากให้น้ำมันเข้าไปข้างในแค่นี้ครับ เห็นไหม ประมาณนี้ แปะเข้าไปเลยครับตรงรุ่นเลย ล้อเป็นดอกสตาร์นะครับขอบ20กว้าง 12-44 ยาง Open Country ตัวใหม่เลยครับ RT สวยเลยนะฮะ ส่วนโช้คด้านล่าง เป็น sub tank นะครับของ Hot Bit เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นไง นี่ครับ เห็นเลยว่าเป็น sub tank ใหญ่ๆแบบนี้แหละ แล้วก็ชุดโช้คอยู่นี่นี่ฮะ โช้ค sub tank สามารถปรับระดับได้นะครับ ด้านหน้าช่วงล่างหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็บันไดนะครับบันไดก็หาตัว XLT มาใส่ เพราะว่าถ้าไม่มีบันไดถ้าไม่มี บันไดเนี่ยมันก็จะเขาเรียกอะไร มันจะดูสูงนะครับผมก็เลยหาบันไดมาใส่ก็ทำให้ดูเตี้ยลงอะไร สเต็ปความสูงข้างหน้าเดิมนะฮะข้างหลัง ด้านหลังเนี่ยโหลด2.5 นิ้ว ก็จะได้ทรงนี้เลย ผ่านไปด้านหลังกันบ้าง นี่ครับด้านหลังก็เป็นโป่งใหญ่ทั้งชิ้นนะครับโป่งใหญ่ทั้งชิ้นเลยเห็นไหมฮะ เหมือนกันฮะเหมือนกันฮะแปะเข้าไปที่ตัว กระบะ แปะเข้าไปที่ตัวกระบะเนี่ยครับ แปะแล้วเราก็ยิงซิลิโคนกันน้ำเข้าแบบนี้ เห็นไหมครับ งานเนียนกิ๊บเลย วันนี้เป็นโป่งชิ้นใหญ่ ทั้งชิ้นครับนี่มาดูมุมด้านหลังก่อน รีวิวกันแบบนั้นเลยฮะยาวๆกันเลยนะครับ คันนี้ไม่เคยได้ทำคลิปเคยทำไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้ตอนนี้สวยงามละ นี่ฮะ ด้านหลังก็มีข้อฝาท้ายนะครับแล้วก็มีชุดเขาเรียก <laughs> ชุดแผ่นปิดตูดเนี่ยฮะ LOFT MODIFY ท่อไอเสียนะครับเป็นออกคู่นะครับออกซ้ายขวาปลายคู่นี่ฮะ ปลายก็เป็นอย่างนี้ปลายแปดเหลี่ยม อันนี้เป็นด้านหลังนะ ไฟท้ายตัว C ครับไฟท้ายยูเรนัส ไปดูฝั่งนู้นกันขออนุญาตลัดไปครับ นี่ฝั่งนี้ นี่ฮะ ดูใกล้ๆกันฝาถังน้ำมันก็เปิดใช้งานได้ปกติ นะครับล็อกได้อะไรได้ครับ ก็คือใช้ฝาเดิมนั่นแหละนี่ครับ นี่เป็นไงฝาถังน้ำมัน เราเว้ามาให้ด้วยนะครับเห็นไหม นี่ฮะเราเว้าเพื่อล่องนิ้วเวลาเราจะเปิดแล้วก็เอานิ้วเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็ดันออกมา นี่เราเว้าไว้ให้ด้วยฝาถังน้ำมัน ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ย แล้วก็ ดูล้อดูยางกันหน่อยนะครับ Open Country นี่ฮะ Open Country RT นะครับวันนี้เป็น Toyota ล้อเป็น Drop Star นี่ครับ Drop Star สั่งเข้าจากอเมริกาเลยครับฝาครอบมีหนามด้วย ดูใกล้ๆนี่ครับเห็นหนามไหม ประมาณนี้ฮะ สำหรับล้อ คันนี้ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับไม่ค่อยได้รีวิวจอดอยู่ที่ร้านอย่างเดียวเลย ภายใน ดูภายในฮะ ภายในก็มีเบาะนะครับ ผมเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้วเบาะใช้ของ Subaru ให้สีที่มันตรงกับรถครับแต่ก็ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับสี ถือว่าใช้ได้ละ ก็ให้เป็นโทนเดียวกันนะครับ เกียร์แมนนวลนะครับเปลี่ยนจอเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่ นะครับเปลี่ยนเครื่องเล่นแล้วก็มี ตัวเกจนะครับ CN เนี่ยฮะ CNG แล้วก็มีวัด boost ออโตมิเตอร์1ตัวนะฮะออโตมิเตอร์มีคันเร่งไฟฟ้า ECU นะครับ นี่ที่บอกว่าเกียร์ manual ครับชุดคอนโซลเขาก็ โอเคแหละนะครับในราคานี้ได้ multifunction ด้วยนะฮะ นะครับด้านหลังมีอะไรไหมด้านหลังก็ไม่มีอะไรเพิ่มละ เดิมๆนะครับ คันนี้จอดอยู่ที่ร้านเพื่อนที่สนใจนะครับอยากจะมาดูก็เรียนเชิญนะฮะมาดูรถนี้ใช้งานจริงนะ เริ่มมีรอยหินรอยอะไรแล้วนะครับเริ่ม โอเคในส่วนของ ด้านหน้า อาจจะอยากเห็น มุมเต็มๆโอเคเดี๋ยวผมถอยให้ดูแล้วกันฮะ แป๊บนึง ไม่ต้องตัดต่อเลยครับคลิปไลฟ์กันยาวๆอะ ถ่ายกันยาวๆนี่ฮะ ประมาณนี้ สูงหน่อยฮะ ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่นะครับสำหรับ คันสีน้ำเงินของผมนี่ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ก็มีทำนิดหน่อยครับให้พอได้วิ่งสนุก นะครับให้พอได้วิ่งสนุกก็คือมีเทอร์โบ มีระบบน้ำมันนะครับเดี๋ยวปิดห้องก่อนเสียงเข้า เสียงเข้า ล็อกก็ยังล็อกแล้วฮะ มีเทอร์โบน้ำมันนะครับ แล้วก็ remap เท่านั้นเอง ก็ฝากด้วยครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสำหรับชุดนี้ ใส่ได้ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัว Highlander นะครับ ตัวสูงใส่ได้ มีทำแล้วนะครับ สวยด้วยนะฮะ fitment สวยงามมาก ใครที่ชื่นชอบ เรียนเชิญสอบถามได้นะครับ LOFT MODIFY ยินดีให้บริการ นะคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่มาชม ผมเต้ LOFT MODIFY ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Take care of home first. Home base where alone works in your favor. Keep your head down, keep patience, keep going. Keep something in the stash for the rain. Keep something in the glass for the pain. Keep up with the greatest alive with no budget. Yeah, smash through the game. I done seen life change right in front of my eyes, right in front of my building, right in front of my left. One step till I fly free fall from the ceiling. Hit the pavement running, 9 lives, but I'm a K9, and all of my dogs got the same mind, got the same time as I do, and I knew I was different since day one. Devil riding when the night fall. God smiling when the day come. I'm A1, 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 A wonderful life. Come gamble, new fight. One hand and two dice. One hand and two dice. Now roll 'em, roll 'em, roll 'em. One hand and two dice. Roll 'em, roll 'em, roll 'em. One hand and two dice. Foreign whip, need a foreign whip, need a foreign whip. Water wrist, got a water wrist, got a water wrist. Foreign whip, need a foreign whip, need a foreign whip. Water wrist, got a water wrist, got a water wrist. I can't change for the moment. Can't complain if I don't own it. Sucker shit, I don't condone it. Living like a rock and roller. Living like it's no tomorrow.